สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 11:54 นาทีโดยประมาณนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับบ่าวน้อยบ้านนา ไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้ดาวดินมาซื้อนะครับ อุปกรณ์ให้คุณลูกค้านะครับนี่ เนื่องจากว่านะครับดาวดิน รีโนเวทห้องนะครับที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับผม ตึก 12 13 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย มีนะครับ เพื่อน ห้องด้านล่างนะครับผมที่พักอยู่ห้องด้านล่างเป็นเจ้าของห้องก็สนใจที่จะให้ดาวดินนะครับบริการนะครับใช้บริการในส่วนของการเปลี่ยนในส่วนของสุขภัณฑ์นะครับผมพวกโคมไฟพวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆภายในห้องนะครับเนื่องว่าใช้งานมานานนะก็มีการชำรุดทรุดโทรมนะครับบางอย่างก็ใช้ไม่ได้แล้วเสียหายก็ให้ดาวดินมาทำการ บริการเปลี่ยนให้นะครับผมก็มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ในส่วนของพวกซิงค์นะครับผม ซิงค์ล้างจานด้านหลังนะครับซึ่งดาวดินก็ทำขายึด ติดตั้งให้ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมนะครับตอนนี้ก็ทาสีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เป็นโคมไฟหลอดไฟนะครับที่จะเปลี่ยนภายในห้องนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผมสนใจซื้อห้องขายห้องนะครับหรือว่าเช่าห้องนะครับหรือว่างานปรับปรุงรีโนเวทก็ติดต่อมานะครับที่ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ098 285 2689 098 285 2689นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยก็รอให้บริการอยู่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ดาวดินพามาดูซิงค์ที่ถอดมาจาก ห้องของคุณลูกค้านะครับแล้วก็ คลีนนิ่งให้เบื้องต้นแล้วนะครับผมก็ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับเป็นซิงค์ ซึ่งลูกค้าก็ให้ทำขาตั้งให้นะครับ เอาติดผนังไว้เลยนะครับจะได้ด้านล่างก็จะได้โล่งนะครับ สามารถทำเอาของอะไรใส่ได้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็น ขา นะครับ ที่เราฟิกไว้กับผนังเลยนะครับผม ติดผนังเลยนะครับ เราได้เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทาสีไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันติดตั้งก็จะเอาไป ติดตั้งอีกทีแล้วก็จะได้ ถ่ายทำให้ FC เห็นนะครับผม สบายใจได้แน่นอนนะครับผม แข็งแรงนะครับ ใช้เหล็กหนา5 มิลนะครับผมใหญ่สุดเลยนะครับ ขนาด2 นิ้วนะครับผม นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งบริการนะครับผมนอกจากงานขนย้ายเฟอร์นิเจอร์นะครับงานรื้อขนทิ้งทาสีตกแต่งงานซักพรมผ้าม่านแล้วนะครับผมก็ยังมีงานรีโนเวทตกแต่งนะครับหรือว่า ปรับปรุงนะครับหรือว่าส่วนไหนก็สามารถเรียกใช้บริการจากดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ สนใจติดต่องานนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 098 285 2689 098 285 2689 นะครับดาวดินถิ่น